สวัสดีครับ ผมวิชัยอยู่จังหวัดน่านนะครับ วันนี้ผมมาฉีด 4Tree ครับ ผมมาฉีดครั้งที่ 2 ครับ ดูครับ ดูขิง สมบูรณ์ใบเขียว เขียวเข้มสมบูรณ์ ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนตัวอื่นแล้วครับผมใช้ 4Tree ซองเดียวเลย ตั้งแต่มารู้จัก 4Tree นี่ผมลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนลดสารเคมี เพราะผมเป็นคนแพ้สารเคมีอยู่แล้วครับ ผมเลยหันมาใช้ 4Tree เป็นสารอินทรีย์แท้ 100% ใช้แล้วปลอดภัยต่อผู้ใช้ และใช้ได้ผล ครับผมขอบคุณครับ 4Tree ครับ
ฝากติดตาม 4Tree เพื่อนเกษตรกรยุคใหม่ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เพิ่มเม็ดเงิน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้ลิงก์ใต้คลิปทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ